สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ องค์นี้ชื่อเจ้าแม่ขุนศรีทองนะครับของหลวงตารวม วัดโคกสำราญ นะครับ หลวงตารวมท่านก็นิมิตเห็นนะครับผมว่าโคนต้นนะครับของนะครับ ต้นตะเคียนตอนต้นนี้ก็มาเข้าฝันเข้านิมิตนะฮะ หลวงตาว่ายังมีโคนอยู่ลำต้นก็ไปทำเป็น เรือไปแล้วนะครับซึ่งทำเป็นเอาไปทำเป็นเรือแล้วดังมาแล้วส่วนโคนก็จมอยู่ใต้น้ำก็ให้หลวงตาเอาขึ้นมาก็เอามานะครับแล้วก็ เอามาทำให้เกิดบูชาและเกิดความร่ำรวยนะครับเรื่องทำมาค้าขายนะครับ เจ้าแม่ตะเคียนทองท่านก็เป็น นะครับ ท่านเหล่านี้เป็นลูกเทวดานะพระภูมิเทวดานะครับอยู่ในชั้นจาตุมนะเป็น เทวดาที่ใกล้คนมากนะฮะใกล้กับคนมาก นะครับก็ส่วนใหญ่จะให้โชค ให้ลาภนะครับทางเรื่องของการเสี่ยงดวงต่าง นะครับหวยเหยอะไรพวกนี้ประมาณนี้นะครับผม ครับ องค์นี้ก็มีคาถาบูชาครับว่าตามนี้นะครับยิจจังกาลังปิยังโหติเทวาตาปิ นิปัตเตยังมหาเตชังมหาตปัง พระเรเนเน เตเช ชยตุชยบังคลังนะครับ อย่างที่บอกนะครับของเราเนี่ยเป็นศาสนาไทย เราก็นับถือ <coughs> เทพเจ้า เทวดาประจำถิ่น นะครับเป็นเทพประจำถิ่นก็นับถือเหมือนกัน นะครับสูงสุดก็คือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับแล้วก็ พระอรหันต์ พระอริยสงฆ์ต่างๆนะครับไล่มาก็มีเทพ นะครับคอยช่วยดูแลเหมือนกันเทพเหล่านี้ก็เป็น นะครับ เทวดาที่ดูแลพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็ ท่านก็สร้างบุญด้วยนะฮะ ทำไว้สร้างบุญไปเรื่อย เพื่อไปอยู่ในภพภูมิชั้นที่ดีขึ้นไปเหมือนกันนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อ ทองเหลือง นะครับลงยานะครับสวยนะครับผมทองเหลืองลงยา ข้างล่างก็อุดข้างล่างมี ตะกรุดแล้วก็มีเลของค์นี้หมายเลข193อุดผงไม้ตะเคียนด้วย ชมด้านหลัง <coughs> ก็เป็น รูปนะครับผู้หญิงนั่งบนขอนไม้ขอนไม้คือขอนไม้ตะเคียนนะครับตามความคิดของคนไทยเรานะ <coughs> เจ้าแม่ตะเคียนทอง จริงๆแล้ว มีตาม วัด นะครับให้บูชาเยอะแยะนะครับเป็นกราบไหว้บูชาแต่ว่าจะองค์ที่มาบูชาทางบ้านไม่ค่อยจะมีนะสร้างกันน้อยมาก นะครับก็มีของวัดนางกุยแล้วก็มานี่เลยครับของหลวงตารวมวัดโคกสำราญนะครับร้านเราก็มี2รายการแต่ของวัดนางกุยเราเหลือแต่รุ่น2นะครับ นี่ของหลวงตารวมนี่น่าจะถือว่าเป็นรุ่นแรกของหลวงตารวมวัดโคกสำราญ นะครับถ้าไงสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ